วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ก็วันนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ออกมาแถลงข่าวยืนยันในอำนาจหน้าที่ของตัวเองว่ามีสิทธิ์ในการพิจารณาคำร้องเรียนตามมาตรา หกสิบแปด การยืนยันอย่างนี้ของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทำให้สถานการณ์ตึงเครียดขึ้นแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็ออกมาแถลงประธานรัฐสภาก็ออกมาแถลงไม่ยอมรับอำนาจของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่รวมบรรดานักวิชาการต่างๆที่เรียงหน้าออกมาขานรับคำพูดของพรรคเพื่อไทยไม่เพียงเท่านั้นวันนี้ที่ปรึกษากฎหมายของประธานรัฐสภาสมศักดิ์เกษสุนันท์ก็ยังเสนอความเห็นว่าไม่ควรที่จะรับคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสถาบันสภายังมีอำนาจของตัวเองก็แสดงว่าสถานการณ์ถึงคราวเผชิญหน้าก็ต้องดูแหละครับว่าพรรคเพื่อไทยและสภาจะปากกล้าแต่ขาสั่นถ้าดึงดันเอาจริงก็แตกเป็นแตกหักเป็นหักแน่นอนสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ